เอาจริงห้าสี่สามสอง
แม่นายเจ้าขา แม่นายพุตานเคยบอกไว้ว่า เป็นคน กรุงเทพไม่ใช่หรือเจ้าคะ
อีอึ่งเสือกนักนะมึง
เฮ้ย
แม่พุตาน
แม่นมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่นมาก
นี่ไม่มีอ๋อหนูบังป้า นี่คือนี่คือแบบยังไงดีวะ
อ่าอันนี้อันนี้สัตว์เต่านะ
สงกรานต์ครับผม
สัตว์เต่า react เฉยๆสัตว์เต่า react เข้า
ครับ